สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสองจุดเก้าแปด จุด ลดลงไป สี่จุดหกเจ็ด จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ในตอนช่วงเช้านั้นตัว SET Index เองมีการปรับตัวลดลงไปค่อนข้างจะลึกอยู่นะครับ ก็คือเอ่อลง ลงไปติดลบเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับ แล้วก็พอเข้าสู่ช่วงบ่ายนั้นเอ่อก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับ แล้วก็ลดช่วงลบกันไปได้ ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ที่ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลดลงมานะครับ โดยแรงกดดันนั้นก็ยังคงมาจากความกังวลนะครับ ที่เฟดนั้นมีการส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ก็คือปรับขึ้นมาเนี่ยเร็วกว่าถึง หนึ่ง ปีด้วยกัน ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้นะครับ ก็ยังเกิน สามพัน อยู่นะครับ วันนี้อยู่ที่ สามพัน กับอีก ห้าสิบแปด รายด้วยกัน โดยที่ประชุมศบคในวันนี้นะครับ ก็เห็นชอบนะครับ ที่จะผ่อนคลายมาตรการในหลายๆมาตรการด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งโซนใหม่นะครับ ในส่วนของพื้นที่สีแดงเข้มเป็น สี่ จังหวัดนะครับ แล้วก็ให้ร้านอาหารนะครับ ในพื้นที่ สี่ จังหวัดนี้เนี่ยสามารถนั่งทานในร้านได้นะครับ จนถึงเวลา ห้าทุ่ม ก็จะเริ่มนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ แล้วก็ยังเห็นชอบเรื่องของหลักการนะครับ ให้ภูเก็ตนั้นเป็นพื้นที่นำร่องในการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั่นเอง ซึ่งก็จะเริ่มนะครับกันในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะเป็นลำดับถัดไป โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้นะครับ ก็คือกลุ่มเหล็ก ท่องเที่ยวโรงแรม ขนส่ง รับเหมาก่อสร้าง อาหาร แล้วก็กลุ่มธนาคาร โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็มีทางด้านของกันกุล บวกขึ้นมาได้แรงถึง สิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลักๆเองก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นมาในตอนช่วงบ่ายนะครับ แต่ว่าพอไปเช็คข่าวดูเองก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่ มีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีประเด็นว่าทางด้านของ ผู้บริหารของ คอมเซเว่น นั้นมีการซื้อหุ้นกันกุลแบบ Big Lot กันไปนะครับ รวมๆมูลค่าก็ เกือบเกือบสี่ร้อยล้านบาทด้วยกัน ส่วนทางด้านของ เอ พี ซี เอส ครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในปีนี้จะเติบโตได้ถึงกว่า สิบเจ็ด เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยหลักๆก็จะเป็นการเติบโตอย่างโดดเด่นในครึ่งปีหลังของปีนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิดในรอบที่สามตรงนี้นะครับ แต่ว่าผลประกอบการของ เอ พี ซี เอส เองก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะจำกัด ส่วนทางด้านของ จี พี ไอ วันนี้บวกขึ้นมาแรงถึง สิบห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็มีการขยายงานอย่างต่อเนื่องในช่วงโควิดที่ผ่านมา แล้วก็มีการขยายธุรกิจใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจงานรับจ้างพิมพ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ช่วยหนุนรายได้ในครึ่งปีหลังให้เติบโตได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ เอ เอส นะครับ วันนี้บวกขึ้นมาได้ เก้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ เอ เอส นะครับ หรือว่า Asiasoft นะครับ ก็ได้เข้าคำนวณดัชนี Asset นะครับ ในรอบ ครึ่งปีหลังนะครับของปีนี้ แล้วก็ในส่วนของผลประกอบการเองนะครับ ก็คาดการณ์ว่าไตรมาสสองปีนี้เนี่ยนะครับ จะยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เช่นกันนะครับ การแพร่ระบาดของโควิดนั้นไม่ได้กระทบต่อเรื่องของตัว รายได้แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ทางด้านของยอดผู้เล่นเกมนะครับ ก็ยังถือว่าทรงตัวได้ในระดับสูงอยู่นะครับ แล้วก็มีการขยายนะครับ ในส่วนของฐานผู้เล่นไปยัง นอกอาเซียนด้วยนั่นเอง ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับ ก็มีทางด้านของหุ้นในกลุ่มพลังงาน แล้วก็หุ้น โรงกลั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส พี อาร์ ซี นะครับ ติดลบไป สามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ไอ อาร์ พี ซี ติดลบไป สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Top ติดลบไป สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปตท.สผ.ติดลบไป สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับลงตามราคาน้ำมันที่เริ่มจะย่อตัวลงมา ส่วนทางด้านของ เอ เอ วี วันนี้ ราคาหุ้นลงไป สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เอ โอ ที ติดลบไป สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ Mint ติดลบไป สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ Centel ติดลบไป สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอราวัณ ติดลบไป สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับขึ้นไปแรงจากการเก็งกำไรเรื่องของการเปิดประเทศนะครับภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ส่วนทางด้านของหุ้นรับเหมาก่อสร้างนะครับ วันนี้หลายหุ้นก็ถูกทำกำไรออกมาเช่นกันนะครับ ก็เป็นทางด้านของสีชานะครับ ก็ ติดลบไปค่อนข้างจะหนักนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ซินเทค ติดลบไป สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ บี เจ ชิ ลงไป สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นวรัตน์ลงไป สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที ที ซี แอล ติดลบไป สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหุ้นต่างๆเหล่านี้ช่วงก่อนหน้าก็ปรับขึ้นมาได้แรงเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ Stark นะครับวันนี้ยังคงลงต่อนะครับติดลบไปอีก สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังคงเป็นประเด็นเดิมอยู่นะครับเรื่องของการที่ไม่ได้เข้าคำนวณนะครับในดัชนีเซ็ตร้อยนะครับใน รอบของครึ่งปีหลังปีหกสี่นี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เองก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่า Stark เองเนี่ยน่าจะได้เข้าคำนวณนะครับแล้วก็ มีการเพิ่มในส่วนของตัว Free Float ด้วยนะครับให้กับทางด้านของนักลงทุนสถาบันนั้นสามารถที่จะเข้ามาซื้อถือหุ้นกันได้ ส่วนทางด้านของ หุ้นนะครับที่ถูกขายทำกำไรกันออกมานะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ปรับกันขึ้นมาได้แรงนะครับหุ้นอื่นๆก็มีทางด้านของตัว พี เอส แอล นะครับติดลบไป ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี จี พี ติดลบไป สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีไทยนะครับสีไทยซุปเปอร์แวร์นะครับก็ติดลบไป สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งหุ้นต่างๆตรงนี้ก็ดูแล้วยังไม่ได้มีประเด็นข่าวลบนะครับที่มีนัยสำคัญแต่อย่างใดนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมานั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ